วันนี้มี Vegan ยอครับ ห่อด้วยใบตอง นึ่งใหม่ๆร้อนๆนะครับ แท่งนี้แกะออกมาพักไว้ให้เย็นแล้วนะครับ จะเป็นแท่งใหญ่ๆอวบๆ นุ่มๆเด้งๆดึงๆแบบนี้นะครับ ทานอร่อยครับ เมื่อเราแกะใบตองออกมาแล้วก็จะได้เป็นแท่ง Vegan ยอแบบนี้นะครับ วันนี้มี Vegan ยอแล้วก็อยากจะทานก๋วยจั๊บญวนวีแกนครับ คำว่ายอมาจากภาษาเวียดนามนะครับ คือการทำให้สุกครับ Today we have vegan Vietnamese sausage. We wrap it in banana leaves and steam it hot. Today we'll make vegan Vietnamese noodles. We cut it into pieces before using it to cook. เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ก่อนจะนำไปทำอาหารนะครับ สุกแล้วด้วย ชิมได้เลยครับ Very delicious. You can taste it. ต้มน้ำซุปโดยใส่หัวไชเท้าครับ Boil the soup by adding radishes. ใส่รากผักชีครับ Add cilantro. ซึ่งส่วนผสมของ Vegan ยอมีพริกไทยอยู่แล้วนะครับ เราจึงไม่ใส่พริกไทยครับ The vegan Vietnamese sausage mix already has pepper in it, so we didn't add it. ปรุงรสด้วยดอกเกลือนะครับ Season with salt.
เมื่อเราได้กลิ่นหอมของรากผักชีแล้ว แสดงว่าน้ำซุปเริ่มสุกแล้วครับ When we can smell the aroma of the cilantro roots, it means that the soup is starting to cook, and then season with soy sauce. แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ Vegan ยอนะครับ Add Vegan Vietnamese sausage. น้ำซุปก๋วยจั๊บญวน Vegan เสร็จแล้วครับ The Vegan Vietnamese noodle soup is finished. กลิ่นหอมน่าทานมากครับ The smell is very delicious. ลวกเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะครับ Boil Vietnamese rice noodles. ใส่ Vegan ทอดกรอบนะครับ Add Vegan crisps. ใส่ถั่วงอกครับ Add bean sprouts. ต้นหอมซอยครับ Scallion. ผักชีไทยครับ Cilantro. ผักชีฝรั่งครับ Parsley. หัวหอมเจียวครับ Fried shallots. พริกป่นคั่วใหม่ๆครับ And chili powder. ก๋วยจั๊บญวน Vegan ดูน่าอร่อยมากครับ Vegan Vietnamese noodles very delicious. กินดีมีสมดุลแบบ Vegan Kob GoodJourney ขอขอบคุณที่รับชม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่ครับ Kob GoodJourney thank you for watching. Have a good health. Meet again. ทานด้วยกันครับ Let's eat together.